ท่านให้การช่วยเหลืออะไรครับในที่ไปดำเนินการเนี่ยครับ
ก็พี่น้องเขาเดือดร้อนนะครับ ก็ไปดูเบื้องต้นเราก็ประสานองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายกสรกิจเทียนถาวรเนี่ยไป นำเอาเครื่องจักรเนี่ยไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้กับพี่น้องประชาชน และหลังจากนั้นเนี่ยผมเองก็ประสานไปยัง ท่านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองท่านอธิบดี มณฑลสุขประเสริฐว่าพี่น้องได้รับความ เดือดร้อนนะครับ แล้วก็เส้นทางที่ เสียหายเนี่ยเป็นเส้นทาง สัญจรที่ทั้งพี่น้องในเขตของ ตำบล พระงามแล้วก็พี่น้องของ จังหวัดอ่างทองที่ใช้
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ท่านสุรพลแสวงศักดิ์ กับผมนายใช้น้ำของตำบลบ้านหม้อกลุ่มอาชีพต่างๆ ที่มาดำรงตำแหน่งเพียงไม่กี่วัน นะ เชิญนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ซึ่งมีปัญหาได้อยู่ ถ้าดำเนินการงานเก่า
ขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ เดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ ทุกกระทรวงทบวงกรมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำกับดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัด ต้องรับทราบข่าวจาก ทาง ที่กระทรวงศึกษาแล้วก็ มีความเข้าใจและก็เห็น
ตอนนี้ท่านก็ไปดูแลให้แล้วก็ได้งบ
มีช่างมาดำเนิน
มีช่างมาดูแลให้ค่ะ
ค่ะเอาเครื่องจักรไปปรับปรุงใหม่ทำเรียบร้อยค่ะ2 ปีได้
ปีแล้วค่ะ
2 ปีที่แล้วความเดือดร้อนนะ
ค่ะ ค่ะ
มามันเดือดร้อนไง
ก็มันจะมีเกี่ยวกับถนนหนทางนะครับถนนหนทางซึ่ง มันลักษณะเหมือนว่าทำเสร็จแล้วก็ แป๊บเดียวเสียหายอ่ะ ลูกเด็กเล็กแดงไปโรงเรียนก็ถนนชำรุดทรุดโทรมเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลยแล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องพนังกั้นน้ำของตำบลพะงามกับของตำบลบ้านหม้อนะครับซึ่งดำเนินการไว้แล้วก็ละทิ้งงาน นะครับน้ำมาก็เป็นที่ อกสั่นขวัญแขวนของชาวบ้านซึ่งเกรงวิตกกังวลตรงนี้นะครับเพราะว่าพนังกั้นน้ำของตำบลบ้านหม้อและของพะงามเป็นจุดล่อแหลม นะครับหลายๆปีที่ผ่านมาพวกเราก็เหนื่อยและวิตกกังวลแต่
เจริญหมู่ 8ค่ะ
นางเล็ก อิน
นางเล็ก
อินเจริญค่ะ
อินเจริญ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ อายุ73 74ย่างค่ะ
อายุ 74 อยู่บ้านเลขที่
74 นะ
118ค่ะ
หมู่
หมู่8ค่ะ
อำเภอพรหมบุรี
อำเภอพรหมบุรี
ตำบลบ้านหม้อ
ค่ะ
ผักซะเองเลย
<laughs>